คือเงินเนี่ย ในโลกอ่ะ เงินในโลกนี้เลยอ่ะ มันมี มันมีเงื่อนไขการไหลอยู่แล้ว อ่าเราต้องมีความเชื่อนี้ก่อนเงินไหลออกไปนอกโลกไม่ได้ใช่ไหม อ่าพอเงินไปไหลออกไปนอกโลกนี้ไม่ได้มันก็จะจะไหลจากสินทรัพย์ที่
เพราะว่าเป็น
ที่สูง
ผลตอบแทนที่สูง
อ่าถูกป่ะอ่าที่ไหนให้ผลตอบแทนสูงกว่าในระดับความเสี่ยงเท่ากันเงินก็ไหลไปทางนั้น อ่าจริงๆอีเวนต์มันมีแค่นี้อ่าสมมติสมมติว่าโลกเรามีแค่สองสินทรัพย์แล้วกัน สินทรัพย์ A กับสินทรัพย์ B แล้วกันนะ อ่า A กับ B อะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นบอลอันนึงเป็นทองอันนึงก็ได้หรือไม่ก็อันนึงเป็นหุ้นอันนึงเป็นอะไรก็ได้อ่า จริงๆมันมี culture ที่มันไม่เหมือนกันนะในแต่ละสินทรัพย์นึกออกไหม อ่า คือ structure โครงสร้างของราคากับผลตอบแทนมันไม่เท่ากันเช่นถ้าเกิดสมมติว่า A เป็นหุ้น หุ้นเนี่ยถ้าเกิดราคายิ่งตกผลตอบแทนจะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆถูกไหม
ถูก
ถูกป่ะอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นบอลอะ บอลพันธบัตรอ่า บอล พันธบัตรรัฐบาลถ้าเกิดสมมติว่าเงินเฟ้อเยอะขึ้นอัตราดอกเบี้ยบอลก็สูงขึ้น อ่าถูกป่ะอ่าทีนี้อัตราดอกเบี้ยบอลมันสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลไปหาตัวค่าเงินหรืออัตราแลกเปลี่ยน อ่าถ้าเกิดเราเป็นคนประเทศนั้นเลยอ่ะมันเราก็ไม่รู้สึกอะไรเช่นสมมติเราดอกเบี้ยบอลสองอยู่ๆเขาขึ้นสามแล้วเราเป็นคนที่ฝากบอลประจำอยู่แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรถูกป่ะ อ่าแต่ว่า ถ้าเกิดสมมติว่าอัตราดอกเบี้ยบอลของประเทศเราอ่ะมันจูงใจโดยที่ความเสี่ยงเท่ากันนะ เงินก็จะไหลมา เออไหลมาที่เรา ทีเนี้ย ในโลกของความเป็นจริงอ่ะถ้าเกิดสมมติสินทรัพย์ A กับสินทรัพย์ B อ่ะสมมติว่าไม่ใช่หุ้นนะไม่ใช่หุ้นไม่ใช่บอลดันเป็นสินทรัพย์ที่แบบอ่าเป็น non correlate กัน non correlate ก็คืออ่าไม่เกี่ยวข้องกันและอาจจะสวนทางกันด้วยสมมติสมมติอาจจะสวนทางกันเป็นเป็นบางภาวะด้วยเช่น ถ้าฉันดีเธอจะไม่ดีนะหรือพอถ้าเธอดีฉันก็จะไม่ดี อ่าสมมติสมมติอันหนึงเป็น เป็น ยู เอส แล้วกันเป็น ยู เอส ดี แล้วกัน อ่าสมมุติบอกเฮ้ยถ้าเกิดเป็นช่วงภาวะสงครามเนี่ย ยู เอส ดี เหมือนจะดีเว้ยอ่าสมมติสมมติอ่าแต่พอถ้าโลกสงบสุข ที่อื่นมันก็จะดีขึ้นมา อ่า ที่อื่นมันก็จะดีขึ้นมาแทน ยู เอส ดี ก็ไม่มีความจำเป็นว่าจะต้อง จะต้องไปถือแล้วก็
ก็คือจะลดลง
ก็จะลดลงอ่า ทีนี้เราก็จะรู้ว่าสองสินทรัพย์นี้มันเป็น non correlate กันพอเป็น non correlate กันปุ๊บ แล้วเวลาเทรดอ่ะ คนทั่วไปจะใช้วิธีแบบว่าไปเก็ง เก็งว่าไม่ไม่ไม่ไปไปเก็งหมายถึงไปคาดเดาว่าเฮ้ยตอนนี้โลกกำลังจะไม่ดีเว้ย กูไปอยู่ ยู เอส ดีกว่า อยู่ ยู เอส ดีกว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่มากอ่ะเข้าไปถือ ยู เอส อันนี้คือลักษณะวิธีคิด ของคนส่วนใหญ่อ่าแต่ถ้าเกิดลักษณะวิธีคิดของคนที่เป็น asset allocation ที่เขา ไม่ได้เชื่อว่าตัวเองจะคาดเดาอะไรได้ อ่าเขาอาจจะเขาเขาจะเขาอาจจะใช้วิธีการคิดแบบนี้ หนึ่งก็คือเขามีเงินร้อยบาท ที่จะ ซื้อ ยู เอส ดี เขามีเงินร้อยบาทเหมือนกันที่จะ ซื้อบอลในประเทศบ้านเกิดก็ได้บ้านเกิดเขาที่ไหนก็ไม่รู้อาจจะเป็นอิสราเอลอาจจะเป็นยูเครนเป็นที่ไหนก็ได้อ่าทีนี้เสร็จเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดช่วงนี้นะ ยู เอส ดี กำลังจะขึ้นนะ อ่า ยู เอส ดี มันก็อาจจะราคาแพงถ้าเกิดตอนนี้เขามือเปล่าอยู่นะหรือว่าเขาอยู่ใน เงินเขาอยู่ในประเทศบ้านเกิดหมดเลย เขาอาจจะยังไม่ฝาก หรือไม่แลกไปไปเป็นสกุลเงิน ยู เอส อ่า ทีนี้เสร็จปุ๊บพอสักวันหนึ่งพอ ยู เอส พอโลกสงบสุข โลกมันก็ต้องมีวันสงบสุขถูกป่ะ เออพอโลกสงบสุขปุ๊บ ยู เอส ดี มันก็จะ ลงบ้านเขาก็จะกลายเป็นขึ้นแทนเพราะคนน่ะจะแหก คนก่อนหน้าเราอ่ะเขาก็จะ take profit กลับมาลงทุนในบ้านเกิดเพราะโลกสงบสุขแล้วนึกออกไหมผลตอบแทนหุ้นในประเทศตัวเองดีแล้ว แต่วันนั้นน่ะเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้แหละมันเป็นโอกาสอันดีเว้ยที่จะ take profit
ขายของมา
ขายของบ้านตัวเองไปอะไร
ซื้อ ยู เอส ดีต่ำ
อ่าไปซื้อ ยู เอส ดี ในที่ต่ำโดยที่ไม่สนใจข่าวอะไรทั้งนั้นว่าแบบเฮ้ยโลกจะสงบสุขหรือเป็นที่อะไรก็ไม่รู้อ่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นึกออกปะอ่าสักวันหนึ่งอ่าตอนนี้เขาอาจจะ อ่าถือถือสองที่และเป็นที่ละร้อยบาทแล้วกัน อ่าสักวันหนึ่งเกิดเรื่องอีกแล้ว อยู่ดี ก็เกิดเรื่องใหม่ที่โปแลนด์ อ่า ยู เอส ดี ก็ขึ้นอีกถูกปะพอ ยู เอส ดี ขึ้นอีกทีนี้ทำไงทีนี้เขาได้ take profit
เพราะเขาซื้อที่ต่ำ
ใช่ในขณะที่บ้านเรามันก็ จะ drop ลงพอดีเขาก็จะได้ take profit ในที่สูงแล้วก็ได้มาซื้อในที่ต่ำพอโลกสงบสุขไอ้นี่มันขึ้นเขาได้ take profit อันนี้ที่สูงไปซื้อ ยู เอส ดี ในที่ต่ำอยู่ดีโดยที่ เดาอะไรกับข่าวไหม ไม่ได้เดา แต่ก็หากินไปกับเรื่องราวอะไรต่างๆได้ตลอดไหม อ่าก็ได้ บางคนจะเชื่อว่าเราอะเก่ง บางคนอาจจะเชื่อว่าเราอะเก่งแม่น เพราะว่าเฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะว่ามึงต้องไปซื้อ ยู เอส ดี ที่ต่ำแล้วแม่งก็สูงมาให้มึง take profit ถูกปะ เออตรงนี้มันก็เลยมีความเชื่อซับซ้อนหลายชั้นแต่ว่าติงก็เปิดประตูบานต้นๆให้ก่อนว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับการคาดเดา อืมจริงๆแล้วมัน การเก็งกำไรทิศเนี่ยบางคนจะชอบคิดว่าเออ ทุกคนควักทุน หรือ ควักเงินของตัวเอง เข้าไปซื้อเช่นสมมติสมมติตินบอกว่าเฮ้ย อี จี ซี โอ แม่งน่าเก็บเว้ยเฮ้ยตอนนี้แบบ จี พี เอส ซี มัน น่าซื้อแล้วอ่ะ ทุกคนจะมีชุดความคิดเดียวกันว่าตินควักทุนไปซื้อ แต่ความเป็นจริงแล้วตินอ่ะเอากำไรจากทอง มาซื้อเอากำไรจากบิตคอยน์ มาซื้อเพราะว่า ทองกับบิตคอยน์ อยู่ในจุดที่ take profit อ่า ต้นที่มาของตัวเงิน อาจจะสำคัญมากกว่า วิธีการ การเทรด อือหือเพราะว่าระหว่างคนที่ ที่มีแอสที่มีของอ่ะ หรือที่ได้ซื้อของอ่ะ จากกำไร จากกำไรฟรีอ่ะ มัน ความเสี่ยงน้อยกว่า นึกออกปะ อ่า ทีนี้เสร็จปุ๊บมันก็เลย การทำ asset allocation ที่ดีมันก็เลยอยู่ที่ mindset ของการวางระบบในตอนต้น อืม อืม อยากจะเดาก็เดาได้ แต่ว่ามันจะถูกล็อกด้วย money management อืม เช่น สมมุติว่าเลนนี้ฉันซื้อได้ห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยมึงอยากซื้อ chart pattern ตรงนี้ห้าร้อยก็ซื้อไปเลย เพราะว่าจะถูกล็อกด้วย money management